วันนี้ผมจะมาพูดถึงกราฟชีวิตของผม และเป้าหมายภายในอีกห้าปีข้างหน้าครับ สวัสดีครับ ผมโบ หมูกระทะวิศวะ กราฟชีวิตของผมเขียนออกมาได้แบบนี้ครับ ผมจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสองแกนนะครับ ก็คือแกนตั้งกับแกนนอนนะครับ แกนตั้งก็จะเป็นในส่วนของรายได้นะครับ แล้วก็แกนนอนจะเป็นในส่วนของอายุครับผม ก็แกนตั้งรายได้ผมแบ่งสเกลออกเป็นตั้งแต่หมื่นนะครับ แสนล้าน และก็หนึ่งร้อยล้านนะครับ ส่วนด้านล่างที่ติดลบนี้ก็จะเป็นในส่วนของหนี้สินนะครับ แล้วก็อายุนะครับ ก็เริ่มต้นจากเกิดก่อนนะครับ ก็เกิดมานะครับ แล้วก็เรียนมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงอายุ ยี่สิบเอ็ด นะครับ พออายุ ยี่สิบเอ็ด นี้ผมเรียนจบ แล้วก็ได้เริ่มทำงานตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ ก็กราฟก็จะขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมสตาร์ทเงินเดือนวิศวกรนะครับ เมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน กับอีก ห้าร้อย บาทนะครับ นะ สิบ ปีที่แล้วเงินเดือนเริ่มต้นวิศวกรของผมนะครับ หลังจากนั้นผมก็ทำงานนะครับ ทำงานมาเรื่อยๆนะครับ โดยที่ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรก็คือจบไปก็ทำงานหาเงินนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ จนถึงอายุ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ กราฟก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ อายุผมก็ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็เงินเดือนตรงนี้ผมจะอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับ ใช้เวลาทั้งหมด หก ปีนะครับในการทำงาน หก ปีนะครับในการทำงานวิศวกร ก็หลังจากนั้นนะครับ ชีวิตผมก็เปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่าผมเริ่มต้นที่จะอยากมีความคิดเป็นของตัวเองนะครับ อยากทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ หลังจากอายุที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ถึงอายุ ยี่สิบแปด นี้เริ่มต้นทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ประสบการณ์ในการทำธุรกิจก็ไม่มีนะครับ ของผมทำธุรกิจภายในปีเดียวนะครับ ผมมีหนี้ทั้งหมดประมาณเกือบ สิบ ล้านนะครับ กราฟชีวิตผมดิ่งลงมาก็ให้อยู่ที่แถวประมาณนี้นะครับ จาก ยี่สิบเจ็ด มา ยี่สิบแปด นะครับ ครับ ดึงลงมา ณ จุดนี้นะครับ ก็คือมีหนี้ นะครับ หนี้อยู่ประมาณสิบ ล้านนะครับ สิบล้านหลังจากนั้นผมทำยังไงนะครับตอนนี้ก็คือไม่เหลืออะไรเลยนะครับ รู้สึกแบบท้อนะครับหนักที่สุดก็คือ มีความคิดเคยคิดฆ่าตัวตายมาแล้วนะครับหนี้สิบล้านเพราะว่ามันตันไปหมดนะครับมันไม่มีหนทางเลย หลังจากนั้นผมตั้งสติได้นะครับก็ กลับมานะครับ หาหนทางนะครับว่าทำยังไงถึงจะใช้หนี้ สิบล้านได้หมดนะครับ ก็ณตอนนั้นที่ผมทำอยู่ก็ ที่ทำควบคู่กันไปก็คือธุรกิจ ขายหมูกระทะนะครับ ก็เริ่มมาศึกษาเรื่องของการขาย ออนไลน์นะครับเป็นการขายหมูกระทะออนไลน์นะครับ ทีนี้เราต้องทำยังไงนะครับถึงจะหาเงินให้ได้มากนะครับ กับหนี้ที่เรามีอยู่ สิ่งที่ผมต้องทำก็คือทุ่มสุดตัวนะครับ ก็คือเปิดบริการส่งหมูกระทะ Delivery ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็คือตอนนั้นเราทำงานกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทำหมูกระทะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ นะครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นของการ ขายหมูกระทะออนไลน์นะครับ ก็ หลังจากนั้นก็ หนี้สินนะครับเมื่อตั้งสติได้ตั้งใจทำงานนะครับอดทน สู้กับปัญหาสู้กับอุปสรรคมานะครับจนตอนนี้ผมอายุสามสิบสองนะครับ ก็ให้อยู่ประมาณนี้นะครับ อายุผมสามสิบสองนะครับผ่านมาจากยี่สิบแปดนะครับ มาถึงสามสิบสองนะครับ ผมยังมีหนี้อยู่นะครับหนี้ของผมตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ สองล้านบาทนะครับก็ประมาณสองล้านบาท จาก ตำแหน่งตรงนี้นะครับหนี้สองล้านบาท ก็จะกลายเป็น ใช้เวลาเพียงแค่สี่ปีนะครับ ใช้หนี้ไปประมาณเกือบแปดล้านนะครับตรงนี้ สี่ปีผมใช้หนี้ไปเกือบประมาณเกือบแปดล้านนะครับแล้วตอนนี้ผมก็ยังมีหนี้อยู่นะครับ ก็ เป้าหมาย ภายในปีนี้ของผมก็คือผมต้องหมดหนี้นะครับ ภายในอายุ สามสิบสามนะครับอีกสองล้านบาทกราฟชีวิตของผมก็จะขึ้นมา แบบนี้นะครับสามสิบสามผมได้ออกแบบชีวิตของผมไว้แบบนี้นะครับ หลังจากผมหมดหนี้เสร็จแล้วนะครับอีกห้าปีข้างหน้า ผมวางแผน เอาไว้แบบนี้นะครับในส่วนของเป้าหมายนะครับห้าปีข้างหน้านะครับ ก็คือจากสามสิบสามนี้มาถึงสามสิบแปดปีนะครับอายุสามสิบแปดปี ผมตั้งเป้าหมายไว้แบบนี้นะครับ ก็คือผมจะหาเงินให้ได้ หนึ่งร้อยล้านบาทนะครับต่อปี กราฟชีวิตของผมก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ หนี้สิบล้านฆ่าผมไม่ตายนะครับ ผมจะหาเงินหนึ่งร้อยล้านบาทต่อปีให้ได้นะครับ ภายในห้าปีข้างหน้านะครับ หนึ่งร้อยล้านบาทต่อปีแนวคิดของผม จะหาได้ยังไงนะครับก็ นะครับผมคิดว่าผมจะหาตังค์ให้ได้นะครับ ยอดขาย นะครับหนึ่งวันนะครับ ผมต้องขายให้ได้สามแสนบาทนะครับ หนึ่งวันผมต้องหา หาลูกค้านะครับแล้วก็ต้องขายให้ได้ สามแสนบาทต่อวันนะครับ ถ้าสามแสนบาทต่อวันนะครับมันก็จะกลายเป็นหนึ่งเดือนนะครับ ก็คือ หนึ่งเดือนนะครับก็คือสามสิบวันนะครับ ก็คือคูณด้วยสามสิบนะครับ มันก็จะกลายเป็นเงิน เก้าล้านบาทนะครับ ต่อเดือนนะครับ แล้วถ้า หนึ่งปีนะครับก็คือมีสิบสอง เดือนนะครับ นะครับ อันนี้คือเป้าหมายของเราก็คือหนึ่งร้อยล้านบาทต่อปีก็จะเป็น นี่นะครับแนวคิด นี่นะครับคือแนวคิดว่าทำยังไงถึงจะหาเงินให้ได้หนึ่งร้อยล้านบาทต่อปีนะครับก็มาจากตรงนี้ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เริ่มทำไปแล้วนะครับตอนนี้หมูกระทะวิศวะมีทั้งหมดสองสาขานะครับที่สาขาใหญ่ก็คือที่พัทยานะครับตอนนี้ก็ขยายมาที่ภาคอีสานนะครับก็คือที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วก็จะมีสาขาต่อไปออกมาเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะทำยอดให้ได้ สามแสนบาทนะครับต่อหนึ่งวัน นะครับ ครับผม ผมจะทำได้หรือไม่ได้ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของวันนี้เพื่อนๆได้ออกแบบ กราฟชีวิตของตัวเองหรือยังนะครับ ถ้ายังก็ลองเอาไปเขียนกันดูได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องหมูกระทะวิศวะด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ